สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็วันที่ สิบหก มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักครับเนาะ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวสารคามนะครับสำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทย ใครขัดตกคลิปไหนก็คลิปนี้คลิปแรกนะครับเนาะคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะรวมหมดทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ ก็ เริ่มต้นที่บ่าวสารคามครับเนาะใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ บ่าวสารคามโชคดีมาสามงวดซ้อนนะครับเนาะ วันนี้ขอให้เข้าต่อเนื่องครับเนาะขอเป็นงวดที่สี่ใครชอบแคปหน้าจอไว้นะครับ บ่าวสารคามจับคู่ให้หกคู่นะครับเนาะ เก้าสองเก้าห้าเก้าหกแปดสองแปดห้าแปดหกนะครับ เน้นที่เก้าสองเก้าหกแปดสองนะครับเนาะเน้นไปที่บนนะครับเนาะเน้นไปที่บน ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานก็อย่างที่บอกนะครับเนาะกันไว้สองคู่คือแปดสามกับเก้าสามนะครับ ใครยังไม่มีแนวทางก็ดูของบ่าวสารคามไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับเนาะ ถ้ามีตัวชอบก็จัดนะครับเนาะจัดไปเก็บหน้าจอไว้นะครับเนาะ วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะหลังจากเข้าติดต่อกันมาสามงวด วันนี้ขอให้เข้าอีกนะครับเนาะใครไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นไม่ให้เน้นกว่าเน้นไม่แม่นก็ไปจัดคู่อื่นได้เลยครับเนาะชอบเก้าห้าก็จัดไปนะครับเนาะ ก็ <coughs> บ่าวสารคามเน้นไม่แม่น วันนี้งวดไปกี่งวดไปกี่เราเน้น ถูกนะครับเนาะ ทำมาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัวหลักร้อยบ่าวสามมี หนึ่งสามเก้าห้านะครับ จับคู่ให้หก เก้าชุดนะครับหลักร้อยคือหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดสอง สามเก้าสองสามเก้าหกแล้วก็สามแปดสองนะครับ ก็เก้าเก้าสองเก้าเก้าหก เก้าแปดสองนะครับเนาะผมชอบที่สุดคือผมขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ หลักร้อยคาดว่าเป็นหนึ่งไม่ได้ผิดพลาดวันนี้มั่นใจมากครับมั่นใจมาก ถ้าไม่ได้ผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนครับเนาะต้นปี แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ใครยังไม่มีชุดสามตัวนะครับเนาะก็เอาไว้ครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับเนาะ ก็มาที่หวยซองลับนะครับ หวยซองลับ ของพี่ชายใจดีนะครับเนาะ บนนะครับเด่นเก้ารองสี่นะครับจับคู่ก็เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า สามคู่นะครับ เน้นที่เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่เลยครับเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่เลยส่วนชุดสามตัวนะครับก็สี่เก้า สี่เก้าหนึ่งชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับเนาะสี่เก้าหนึ่ง ส่วนล่างก็เด่นแปดรองหนึ่งจับคู่ก็แปดหนึ่ง แปดสาม สี่หนึ่งนะครับเน้นที่แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามนะครับเนาะ วันนี้ เด่นทั้งแปดทั้งเก้าบ่าวสามชอบมากนะครับเนาะเพราะว่า บ่าวสามก็เล่นเหมือนกันครับเนาะเด่นแปดเด่นเก้าเหมือนกัน ชอบมากเลยเรียกมาชนกันเนี่ยชอบมากๆสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ ก็มาที่อเลขบนนะครับบนวิ่งหก รองสองนะครับเนาะ เด่นหกรองสองจับคู่ก็หกศูนย์หกหนึ่งหก แปดหกเก้าหกนะครับ ก็ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า สองนะครับเนาะเน้นที่ศูนย์ หกแล้วก็เก้า หก แล้วก็ศูนย์ สอง แปด สองนะครับเน้นให้สี่คู่นะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะตัวเน้น ตัวเน้นขีดใต้ให้แดงๆอ๋อเลขบนนะครับเนาะงวดนี้มั่นใจแกบอกมั่นใจมาก อย่างน้อยๆถ้าจับคู่ไม่เข้าเลขเด่นน่าจะทำงานนะครับเนาะแกบอก วันนี้มั่นใจมาก ก็เก็บหน้าจอไว้นะครับของอเลขบนครับเนาะใครไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ก็ไปประกบคู่อื่นได้เลยนะครับชอบหกชอบสองแต่มี ชอบตัวอื่นมากกว่าก็ไปจับคู่เองได้เลย ถ้าไม่ชอบที่แกจับคู่ให้นะครับเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แล้วก็มาที่เซียนทวีนะครับเลขตารางแม่นๆนะครับเนาะของเซียนทวี แปด สี่ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับเลขตาราง แม่นๆเด่นสามรองเก้านะครับ บนล่างเด่นสามรองเก้าจับคู่หกคู่เหมือนเดิมนะครับเนาะสาม เจ็ด สาม เก้าแล้วก็สาม สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สองเน้นที่สาม เจ็ด แล้วก็สาม เก้านะครับเนาะ สาม เก้าก็ตรงกับบ่าวสารคามครับเนาะชอบมากแต่บ่าวสารไม่ได้เน้นให้นะเนาะ ตรงกันชอบมากเลยคนเรียกมาตรงกัน ก็ชุดสามตัวก็มีหกชุดนะครับมีแปด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เจ็ด เก้านะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยขีดใต้ให้แดงๆครับเนาะ สี่ เจ็ด สอง สี่ สาม เก้าแล้วก็แปด เจ็ด สองเป็นชุดรองครับเนาะ ชุดเน้นขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะของเซียนทวีแม่นมากครับเซียนทวีเลขตารางแม่นมาก ผิดน้อยมากครับเนาะงวดที่แล้ววืดไปงวดนี้ไม่น่าพลาดครับเนาะเผื่อๆสามตัวแตกนะครับเซียนทวีงวดนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็มาอาจารย์ทองครับเนาะ อาจารย์ทอง บนล่าง เด่นหกรองสองนะครับจับคู่หกหนึ่ง หกสอง หกสามเอ้ยหก หกห้า หกแปดนะครับเนาะพูดผิด หกห้า หกแปด แล้วก็สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สองเก้านะครับ แกชอบที่สุดคือหกสองกับหกแปดนะครับแล้วก็สองห้า สองเก้า ขีดเส้นใต้ให้เน้นๆนะครับเนาะแกชอบที่สุดตัวเน้นแกนะครับเนาะไม่ได้วงกลมนะครับขีดเส้นใต้เอา น่าจะมองออกนะครับเนาะ น่าจะมองออก เลขสวยนะครับเนาะ เลขสวยมาก ไม่น่ารอดนะงวดนี้ถ้าเป็นผิดพลาดน่าจะเข้านะครับเนาะ อย่างน้อยเลขวิ่งก็ยังทำงานครับเนาะอย่างน้อย ก็มาที่เซียนจะพี่ชายใจดีครับเนาะพูดผิดพี่ชายใจดี บนนะครับ เด่นสี่รองสองจับคู่สองสี่ สองแปด ศูนย์สี่แล้วก็สี่สี่นะครับเนาะเก็บว่าถ้าเบิ้ลวันนี้มีสี่สี่นะครับเนาะเก็บบอก ถ้าเบิ้ล แล้วก็สี่คู่นี้เน้นไปที่สองแปด สองเก้านะครับ ชุดสามตัวก็มีสี่ชุดนะครับชุดสามตัวเก้า สอง สี่ เก้า สอง แปด สาม สอง สี่ สาม สอง แปดนะครับ ล่างก็เด่นสามรองหนึ่งจับคู่ให้สามคู่สามแปดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับเน้นที่สามแปดกับหนึ่งแปดเลยแคปหน้าจอไว้ครับเนาะใครชอบแนวทางพี่ชัยใจดี พี่ชัยใจดีจับคู่ไม่เข้าก็เลขวิ่งก็ยังทำงานครับแม่นมากเลยพี่ชัยใจดีงวดที่แล้วก็วิ่งทั้งบนทั้งล่างเต็มๆนะครับงวดที่แล้ว ส่วน แผ่นนี้ก็คือเลขไม่น่าลงทุนนะครับ ของพี่ชัยใจดี ท่อนบนคือบนอย่างเดียวนะครับไม่น่าลงทุนคือเลขดับพูดง่ายๆนะครับเนาะเลขดับ บนอย่างเดียวสิบห้าคู่ไปกลับก็สามสิบนะครับโดยประมาณสามสิบคู่ ไม่น่าลงทุน แล้วก็ท่อนล่างก็ทั้งบนและล่างรวมกันนะครับเจ็ดคู่ไปกลับก็สิบสี่นะครับ ท่อนล่างคือทั้งบนและล่างนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับเนาะใครชอบเลขสายไม่น่าลงทุน แกบอกว่า ถ้าใครเลขเด็ดๆมาตรงกับเลขของแกก็อย่าทิ้งนะครับเนาะคัดได้ดีๆเด็ดๆมาอย่าทิ้งถ้าตรงกับของแก แต่ว่าอย่าทุ่มก็พอแกบอกว่าอย่าทุ่ม ถ้าทุ่มถ้าออกมาเสียโอกาสครับเนาะ แค่อย่าทุ่มก็พอแต่เลขที่แล้วงวดที่แล้วแกพลาดนะครับบนศูนย์เก้าเต็มๆเลยเอาไม่อยู่ครับงวดที่แล้ว แต่งวดนี้นะเอาอยู่แน่นอนนะครับเนาะ พี่ชัยใจดีไม่มีพลาดซ้ำสองนะครับที่ผ่านมา ใครเป็น เอฟ ซี ใจดีพี่ชัยใจดีรู้ดีนะครับเนาะ แล้วก็มาที่คุณลุงใจดีนะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับคุณลุงใจดีบนล่างนะครับเด่นสามรองศูนย์ จับคู่สามสอง สามเก้า สามเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก หกเจ็ดแล้วก็สองศูนย์นะครับ เจ็ดคู่ เน้นไปที่สามสอง สามเก้าและสองศูนย์นะครับ สามสอง สามเก้าแล้วก็สองศูนย์พี่ชายใจดีนะครับเนาะเอ้ยคุณลุงใจดีครับเนาะพูดผิดแคปหน้าจอไว้นะครับ วันนี้ผมว่าคุณลุงใจดีไม่น่ารอดแล้วนะไม่บนก็ล่างมาแน่นอน ดูตัวเลขแล้ว น่ามามากครับเนาะเลขสวยมาก เพราะว่าวันนี้ มีลุ้นแน่นอนนะครับคุณลุงใจดีแล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับเซียนใจดี บนล่างนะครับเด่นเก้ารองสองจับคู่เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เน้นมีที่เก้าห้า เก้าหกนะครับก็สองหก สองเจ็ด แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะของเซียนใจดีนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ งวดที่แล้วแกก็เข้านะครับเนาะห้าหนึ่งเต็มๆเลยงวดที่แล้วงวดนี้มีลุ้นอีกแน่นอนครับเนาะเลขสวยนะครับเนาะเลขแก แกเด่นเก้าด้วยครับเนาะเด่นเก้าด้วย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยนะครับงวดนี้ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ